เก้าเรื่องชวนรักหล่อใจละลาย ออกัส หรือหมอปะรำ พระเอกละครแม่ครัวคนใหม่ กำลังสนุกเลยนะคะสำหรับละครแม่ครัวคนใหม่ที่มีนางเอกที่มีฝ่ายดำ งานนี้ได้ดึงออกัสน้ำฟ้าขึ้นแท่นพระเอกมากระตุกต่อมฮาเบาสมองให้แฟนๆได้รับชม สำหรับหนุ่มออกัสที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตา หรือยังคงจำเขาได้ดี เพราะว่าเขาโด่งดังมาจากละครกรงกรรม ที่รับบทอาสี่น้องชายคนสุดท้องของบ้านแบ้ ความหล่อน่ารักลงตัว งานนี้จึงได้รับบทพระเอกไปสบายๆ งานนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเก้าเรื่องชวนรักที่เรารวบรวมมาโดยที่น่าสนใจมากๆ เรามาดูกันสักนิดนะคะว่าเรื่องราวของเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง หนึ่ง วชิรวิชญ์ ไพศาลกุลวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชื่อเล่นออกัส เป็นนักแสดงชาวไทย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแสดงละครเรื่อง Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบ รับบทเป็นพีท รองประธานชมรมเชียร์ ออกัส มีชื่อเสียงจากบทจากการรับบทอาสี่ในละครกรงกรรม สอง ด้วยเสน่ห์ที่เหลือล้น ทำให้ตอนนี้เจ้าตัวฮอตฮิตติดลมบน แถมยังขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวในละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่ ออกอากาศทางช่องสาม เอาใจแฟนละครอยู่ในขณะนี้ โดยออกัสได้พูดถึงละครสายฮาเรื่องนี้ว่า เรื่องนี้คอมเมดี้เต็มๆเลยครับ เวอร์ชันนี้แตกต่างจากเวอร์ชันเก่ามากๆ มีความทันสมัยมากขึ้น แต่ก็แอบยากสำหรับผมอยู่เหมือนกัน ตั้งแต่เล่นละครมา เรื่องนี้ผมทำการบ้านเยอะที่สุด เหมือนมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของผมด้วย ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำ สาม การร่วมงานกับน้ำฟ้าทั้งสองเรื่องนั้น ออกัสเล่าว่า ก่อนหน้านี้อยู่ในเรื่องเดียวกันในกรงกรรม แต่ว่าไม่เคยได้เจอกันเลย ตอนนี้เล่นกับน้ำฟ้าจนชินว่าเขาเป็นฝ่ายดำไปแล้ว เขาน่ารักดี เหมือนเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เราเล่นด้วย บางทีก็ลืมไปว่าน้องเป็นผู้หญิง แล้วคาแรคเตอร์ฝ่ายดำก็มีความเป็นเขาสูงมาก เพราะน้องจะแก่นๆ ไม่ได้มีความเป็นผู้หญิงมากมาย ร่วมงานด้วยก็สนุกดีครับ สี่ ความรู้สึกของออกัสที่ได้รับบทพระเอกเต็มตัว ตื่นเต้นครับ ทำให้รู้ว่าการเป็นพระเอกไม่ใช่ง่ายๆเลย ต้องมีความรับผิดชอบมากๆ เหนื่อยกว่าเดิม กดดันกว่าเดิม เพราะการเป็นพระเอกต้องมีเราเกือบทุกซีน เพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านเยอะๆ เรียกว่าหนักเหมือนกันครับ ถามว่าคาดหวังกับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง ก็คาดหวังนะครับ คาดหวังว่าคนจะชอบสิ่งที่เราทำ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขครับกับละครเรื่องนี้ ห้า ออกัสเป็นนักเทนนิสแข่งระดับเยาวชนไปทัวร์แข่งต่างประเทศ แต่ก็ไม่ได้อันดับกลับมา ทำให้เขารู้สึกผิดหวังเสียใจมากจนเกลียดเทนนิสไปเลย นี่คือจุดหักเหที่ทำให้เขาได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ คือไปแคสติ้งงานแสดงและได้งานทันที แต่สุดท้ายเมื่อเราโตขึ้นมันจะทำให้เรารู้ว่าความผิดหวังครั้งนั้นมันสอนและให้อะไรเราเยอะมาก เทนนิสสอนให้เรามีความรับผิดชอบ มีความอดทน การตัดสินใจ กีฬาสร้างทักษะอะไรหลายๆอย่างให้เกิดขึ้นกับตัวเรา ตอนนั้นที่เราผิดหวังผมเคยเกลียดมัน แต่ตอนนี้ผมต้องขอบคุณเทนนิสด้วยซ้ำที่ทำให้เราเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต ถ้าไม่มีเทนนิสก็คงไม่มีผมที่เป็นผมในวันนี้ หก กัสเป็นคนขี้อายมากก่อนหน้านี้ เรื่องงานในวงการบันเทิงเขาคิดว่าทำไม่ได้แน่ๆ เพราะตอนเด็กแม่ห้ามดูละครด้วยซ้ำ เพราะว่ากลัวว่าลูกจะนอนดึก เจ็ด ความเห็นที่น่าสนใจมากของเขาในเรื่องของโซเชียล เขาเล่าว่าแต่ก่อนเขาชอบโพสต์ระบายความรู้สึก แต่มีคนมาเตือนแม่ก็เตือน พอโตขึ้นถึงได้รู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องโพสต์อะไรหรอก เรามีความสุขกับตัวเองก็ได้ แปด เมื่อถามถึงเรื่องสาวๆ ไม่มีเลย มีแต่คนไม่เชื่อ ทุกวันนี้กัสเจอความสุขที่เกิดจากตัวเอง ได้ตื่นเช้ามาวิ่ง ได้ดูแลสุขภาพ ได้มีความสุขกับครอบครัวคนรอบข้าง ซึ่งมันดีมากๆ กลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้กัสอยู่กับตัวเองได้ เราไม่รู้ว่าถ้ามีแฟนจะเป็นยังไง จะมีความสุขแค่ไหน ก็เลยไม่ได้หา หรือว่าอยากจะมีแฟนอะไรขนาดนั้น ผมไม่มีแฟนมาเป็นปีแล้ว จริงๆการมีความรักเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะความรักทำให้เรามีความสุขถ้าเราเจอคนที่ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ทุกข์เปล่าๆ เก้า เรามาดูผลงานที่ผ่านมาของเขากันนะคะ แสดงเป็นพีท รองประธานชมรมเชียร์ Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบ คู่จิ้นกับหนุ่มเงินอนุภาสเหลืองสดใส คลื่นแทรกผี Road Wave The Series รับบทเป็นจา Part of Love น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ You Prince Series ตอน First Class ตะวันยอแสง รับบทเป็นนพดลหรือว่าเอี้ยง เรื่องลับหลัง Behind the Scene รับบทเป็นชิน เตือนนักรักซะเลย รับบทเป็นณภัทร กรงกรรม รับบทเป็นมงคล หรือว่าอาสี่ ผลงานภาพยนตร์เรื่องพี่นาคในบทของโหน่ง ร้องเพลงประกอบซีรีส์ เพลง อย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคน เพลงความทรงจำ ร่วมร้อง ร้องร่วมกันกับมีน อภิษฐา เพลงประกอบซีรีส์เรื่องคลื่นแทรกผี และฝันฉันเธอ ร้องร่วมกับธนนท์จำเริญ เพลงประกอบละครซีรีส์เรื่อง Part of Love ปัจจุบันรับบทหมอปะรำในละครแม่ครัวคนใหม่